ครับผมก็สวัสดีลูกเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาพบกับบทที่ แปด นะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่ แปดจุดสาม นะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ ถ้าเป็นชั้นม .ห้า นะครับก็จะเป็นบทที่สองนะครับบทที่หนึ่งก็จะเป็นบทที่เจ็ดนะครับผม อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับหัวข้อที่ แปดจุดสาม นะครับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับในส่วนของปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยถ้าลูกนักเรียนนะครับสังเกตในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราเคยพูดกันไปนะครับก็จะมีการ อาจจะมีบางปฏิกิริยานะครับที่เกิดช้านะครับบางปฏิกิริยาที่เกิดเร็วนะครับดังนั้นมันก็จะมีปัจจัยหลายๆตัวนะฮะที่มากระตุ้นนะครับหรือมาทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีช้ามีเร็วนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราไปดูกันที่ ความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะครับในส่วนของความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ยนะครับถ้าเรามองนะครับมันก็จะทำให้ นะครับ อนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับความเข้มข้นที่เราเติมลงไปนะครับถ้าเราเพิ่มความข้นของสารตั้งต้นนะครับสิ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นก็คืออันดับแรกเลยก็คือจำนวนอนุภาคนะครับของสารตั้งต้นในระบบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะครับแล้วก็พอมันมีอนุภาคเพิ่มมากขึ้นโอกาสในการที่สารจะเข้าทำปฏิกิริยากันหรือชนกันเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสเยอะขึ้นนะครับเมื่อชนกันแล้วก็บางครั้งอาจจะมีทิศทางที่ไม่เหมาะสมแต่โอกาสที่จะเกิดนะครับในทิศทางที่เหมาะสมมันก็จะมีเยอะขึ้นนะครับโอกาสการชนมากขึ้นโอกาสการชนในทิศทางที่เหมาะสมเยอะขึ้นพลังงานเป็นไงครับพลังงานชนไปแล้วพลังงานก็เยอะขึ้นนะครับจนนำมาสู่นะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะครับ อย่างที่เรานะครับ ถ้าเราดูนะครับในภาพนี้นะครับในภาพนะครับ ในภาพเนี่ยนะครับในภาพกอเนี่ยนะครับภาพกอก็จะมีสารตั้งต้น A กับสารตั้งต้น B นะครับซึ่งในสารตั้งต้น A กับสารตั้งต้น B เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับเราจะเห็น A อยู่นะครับสองนะครับส่วน B อยู่สองใช่ไหมครับถ้าเราคิดนะครับโอกาสในการชนเนี่ยนะครับในกอไก่เนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าความเข้มข้นมันน้อยนะครับก็คือจำนวนอนุภาคของสารตั้งต้นน้อยนั่นเองนะครับในส่วนของ ขอไข่นะครับขอไข่ ขอไข่เนี่ยนะครับให้ A มานะครับอยู่ที่สี่นะครับส่วน B อยู่ที่สองนะครับโอกาสในการชนก็เป็นไงครับก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมครับเยอะขึ้นเพราะ A มีมากขึ้นนะครับแล้วก็ ใน อีกซีกหนึ่งของขอไข่นะซีกขวาก็จะให้ B มาสี่นะครับสลับกันนะครับแล้วก็ให้ A มาสองโอกาสการชนก็จะมีโอกาสใกล้เคียงกับนะครับในซีกซ้ายนะครับของขอไข่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือคอควายนะฮะซึ่งมีความเข้มข้นนะครับในส่วนของ A นะครับสี่แล้วก็ B นะครับสี่นะครับโอกาสการชนก็เยอะขึ้นดังนั้นดังนั้นในส่วนของคอควายเนี่ยนะครับความเข้มข้นนะครับก็จะนำไปสู่โอกาสในการชนของอนุภาคมากขึ้นนะครับดังนั้นคอควายก็จะมีโอกาสในการชนกันมากขึ้นนะครับเมื่อชนกันมากขึ้นพลังงานนะครับก็จะเยอะขึ้นตามนะครับทำให้ให้โอกาสที่เขาจะเกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้คือในส่วนของอความเข้มข้นนะครับทีนี้ในส่วนของ ไปนะครับบางปฏิกิริยาเนี่ยก็ไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนะครับโดย โดยปฏิกิริยาที่เราพบนะครับก็เช่นปฏิกิริยาการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากกระแสเลือดนะครับซึ่งปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับมันจะมีอัตราในการสลายตัวของแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับเป็นสารอื่นนะครับในกระแสเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่นะครับคงที่เลยก็คือถ้าปริมาณของแอลกอฮอล์เข้ามามากมันก็ไม่ได้มีผลต่ออัตราการสลายตัวของแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ การที่เราจะทราบนะครับว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับมันเกิดช้าเกิดเร็วเนี่ยเราต้องต้องจำเป็นต้องอาศัยการทดลองเท่านั้นนะครับโดยเราจะทราบว่ามันขึ้นอยู่กับสารตั้งต้นตัวไหนมากตัวไหนน้อยด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคอันนี้คือในส่วนของปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาตัวแรกก็คือความเข้มข้นนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาในส่วนที่สองก็คือในส่วนของพื้นที่ผิวนะครับพื้นที่ผิว ในส่วนของพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับ เมื่อมวลเท่ากันนะฮะมวลเท่ากันเราจะพบว่าอนุภาคของ หรือรูปร่างหรือขนาดหรือแรงต่างเนี่ยของสารตั้งต้นเนี่ยมันก็จะมี สิ่งที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นนะครับพื้นที่ผิวของ ผงนะครับกับพื้นที่ผิวของก้อนหรือเม็ดเนี่ยนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับโดย โดยผงที่ละเอียดนะครับจะมีพื้นที่ผิวมากกว่าสารที่เป็นก้อนหรือเป็นเม็ดนั่นเองนะครับเมื่อนะครับสารมีพื้นที่ผิวมากนะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสในการชนเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีโอกาสในการชนมากขึ้นก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับโอกาสชนมากขึ้นทิศทางเหมาะสมมากขึ้นก็จะนำไปสู่นะครับการ เกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้นนะครับหรือเร็วขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งส่วนส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างของภาพนี้ก็คือนะครับอย่างเช่นภาพแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสารตั้งต้นนะฮะที่มีลักษณะเป็น ก้อนนะฮะสีเขียวๆนะครับเป็นก้อนนะครับ มันก็จะมีโอกาสการชนกับอนุภาคของสารตั้งต้นนะครับที่เป็นอนุภาคสีแดงๆเนี่ยนะครับใน พื้นที่ผิวที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ถ้าอนุภาคของสารตั้งต้นที่เป็นสีเขียวนะครับมันเกิดการ กระจายตัวออกนะครับหรือทำให้มันเล็กลงนะครับมันก็จะทำให้พื้นที่ผิวของเขาเพิ่มขึ้นนะครับโอกาสในการที่เขาจะได้ชนกับอนุภาคของสารที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามนะครับอันนั้นก็ ถ้าเราสังเกตนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ในภาพนี้ก็จะมีพื้นที่ผิวมากกว่านะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะมีพื้นที่ผิวน้อยกว่านะครับโอกาสในการชนนะครับฝั่งนี้ก็จะมากกว่านะครับดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะได้ดีกว่านะครับเกิดเร็วในส่วนสิ่งที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เช่นนะครับ ถ้าใครเคยเป็นโรคกระเพาะนะครับเป็นโรคกระเพาะนะฮะบางคนอาจจะทานยาหรือปวดแสบปวดร้อนท้องเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะทานยาที่เป็นยาเลยครับยาน้ำนะครับแต่บางคนนะครับอาจจะเป็นยาเม็ดนะฮะซึ่งยาเม็ดบางชนิดเนี่ยยาลดกรดบางชนิดนะครับเขาก็นิยมนะครับให้เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับซึ่งการเคี้ยวให้ละเอียดก็คือการเพิ่มพื้นที่ผิวของยานะครับในการทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับก็จะทำให้ปฏิกิริยาตามเกิดปฏิกิริยามันเร็วขึ้นสูงขึ้นนะครับผม ในส่วนที่สามนะครับส่วนที่สามนะครับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในส่วนที่สามก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเนี่ยนะครับถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะครับเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เป็นยังไงครับ อนุภาคของสารตั้งต้นนะครับมีพลังงานจลน์เฉลี่ยมากขึ้นอ่า อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยนะครับแปรผันตามอุณหภูมินะครับ อันนั้นพลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ยนะครับก็จะสูงขึ้นตามนะครับเมื่อสูงขึ้นตามเนี่ยนะครับโอกาสที่เขาจะเกิดปฏิกิริยานะครับมันก็จะมากตามนะครับเช่นกราฟกราฟนี้นะครับ กราฟกราฟนี้นะครับถ้าเรามองนะครับเรามอง เรามองก็แกน x ก็จะเป็นพลังงานใช่ไหมครับ แกน y ก็จะเป็น อนุภาคนะฮะอนุภาคโดย ที หนึ่งเนี่ยจะอุณหภูมิต่ำกว่านะฮะ ที หนึ่ง อุณหภูมิต่ำนะครับ ส่วน ที สอง นี่อุณหภูมิสูงนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราสังเกตเราสังเกตยังไงสังเกตตรงตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของ อี เอ คือพลังงานก่อกัมมันต์พลังงานขั้นต่ำที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้นะครับอันนั้นถ้าเราพบว่านะฮะเราพบว่าจำนวนอนุภาคของสารเนี่ยนะฮะที่เป็นพื้นที่ใต้กราฟของ ที หนึ่ง เนี่ยนะครับจะมีจำนวนอนุภาคตามสีเขียวนี้นะครับ อนุภาคนะครับตามสีเขียวนี้ซึ่งมีปริมาณปริมาณเป็นไงครับปริมาณน้อยกว่าน้อยกว่านะครับปริมาณน้อยกว่า พื้นที่ใต้กราฟของ ที สอง ก็คือ T ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าก็คือพื้นที่ตรงนี้นะฮะรวมกับสีตรงนี้นะฮะ อ่าหมายความว่าไงหมายความว่านะครับเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยนะครับอนุภาคที่มีพลังงานสูงกว่า อี เอ เนี่ยจะมีมากนะครับดังนั้นก็คือ เมื่ออุณหภูมิสูงอัตราการเกิดปฏิกิริยามันก็จะสูงขึ้นตามนะครับ จากกราฟนี้นะครับเราสรุปได้ว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่อุณหภูมินะครับ ที สอง มีอุณหภูมิมากกว่า ที หนึ่ง นะครับเราจะสังเกตพบว่านะครับพื้นที่ใต้กราฟนะครับของ ที สอง เนี่ยมีค่า อนุภาคของสารเนี่ยนะครับจะมีค่าพลังงานนะครับ มากกว่านะครับของ อี เอ นะครับที่อุณหภูมิ ที หนึ่ง ก็คืออุณหภูมิต่ำกว่าดังนั้นก็เราก็สรุปได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของที่อุณหภูมิสูงนะครับจะ มีมากกว่านะครับหรือสูงกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่อุณหภูมิต่ำนั่นเองนะครับ ในส่วนของการใช้นะครับในชีวิตประจำวันของเราก็จะเป็นในลักษณะของถ้าใครนะครับเคยจำได้เคยสังเกตเคยใช้ก็รู้จักกันดีนะครับเช่นการเก็บรักษาอาหารนะครับหรือผลไม้นะครับไว้ในตู้เย็นนะครับซึ่ง ในตู้เย็นก็จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำใช่ไหมครับมันก็จะทำให้อัตราเกิดปฏิกิริยาเนี่ยช้านะครับมันก็จะอยู่ได้นานนะครับคงความสดใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการอบขนมปังที่อุณหภูมิสูงนะครับในขนมปังเนี่ยนะครับมันก็จะมีผงฟูนะฮะซึ่งผงฟูตัวนี้เมื่อมันเกิดความร้อนนะครับมันก็จะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ขนมปังเนี่ยนะครับมีรูพุนนะฮะมีรูพุนในตัวแทรกตัวอยู่ในขนมปังนั่นเองอันนี้คือการใช้ประโยชน์นะครับจากปัจจัยเกี่ยวกับอุณหภูมิที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นะครับอันนั้นที่เราพบนะฮะ สามอย่างแล้วนะฮะมีอุณหภูมินะครับมี พื้นที่ผิวนะครับแล้วก็มีในส่วนของความเข้มข้นนะครับทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับตัวเร่งปฏิกิริยานะครับในตรงกันข้ามก็จะเป็นตัวหน่วงปฏิกิริยานะครับถ้าทำให้มันช้าลงนะครับในส่วนของตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยนะครับตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นสารที่เติมลงไปแล้วนะครับทำให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วนะครับโดยที่หน้าที่ของตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือมันทำให้พลังงานก่อกำมันเนี่ยนะครับลดลงอันที่เราทราบกันว่าพลังงานก่อกำมันก็เปรียบเสมือนภูเขาใช่ไหมครับถ้าภูเขามันลดลงนะครับจำนวนอนุภาคหรือเราเนี่ยจะขึ้นภูเขามันก็ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับมีพลังงานไม่จำเป็นต้องเยอะก็สามารถขึ้นได้นะครับดังนั้น หมายความว่ายังไงหมายความว่าพลังงานก่อกำมันที่ลดลงนะครับโดยการเติมตัวเร่งปฏิกิริยามันก็ทำให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เร็วมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จุดเด่นของตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือเมื่อปฏิกิริยาเคมีสิ้นสุดลงนะครับเราจะได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับมาในสภาพเหมือนเดิมเลยนะครับดังนั้นมันก็มีข้อดีของเขานะครับอ่าเราไปดูกราฟกันนะครับผม ในส่วนของกราฟนี้นะครับแกน x เนี่ยเป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยานะครับส่วนแกน y ก็คือค่าพลังงานนะครับซึ่งเราพบว่านะครับเราพบว่ากรณีของกราฟที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะฮะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เอาเส้นสีเขียวก่อนแล้วกันนะครับในเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับความสูงของ ระดับพลังงานนะฮะดูตรงนี้นะฮะอันนี้คือ อี เอ หนึ่ง นะครับ อี เอ หนึ่ง ก็คือค่าพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาที่ไม่มีนะฮะไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยานะครับก็คือเอาจุดสูงสุดตั้งนะครับลบด้วยพลังงานของสารตั้งต้นนั่นเองนะครับ พอเราเติมปฏิกิริยาเติมพอเราเติมตัวเร่งปฏิกิริยาไปปั๊บนะครับเราจะพบว่านะครับไอสารตั้ง พอเราเติมตัวเร่งปฏิกิริยาไปปั๊บนะครับเราจะพบว่า อี เอ เนี่ยนะครับมันมีค่าลดลงนะครับความสูงของภูเขาเนี่ยที่เราเปรียบเทียบกันเนี่ยมีค่าลดลงทำให้ทำให้อะไรทำให้เราสามารถข้ามภูเขาได้ง่ายขึ้นพูดง่ายๆคือทำให้ ปฏิกิริยามันสามารถเกิดขึ้นได้ เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนข้อดีของ ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับที่ทำหน้าที่ทำให้พลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยานั้นๆนะครับลดลงนะครับผม ในการใช้ประโยชน์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับที่เกี่ยวกับตัวเร่งปฏิกิริยานะครับเราก็จะพบอันดับแรกเลยก็คือเราพบนะครับ ลูกนักเรียนนะครับน่าจะพบดีนะครับก็คือเกี่ยวกับกระบวนการย่อยอาหารนะครับในร่างกายโดยใช้เอนไซม์นะครับไม่ว่าจะย่อยที่ปากนะครับโดยใช้น้ำลายเอนไซม์อะไมเลสนะครับหรือนะครับกระบวนการผลิตนะครับแก๊สแอมโมเนียนะครับโดยใช้เหล็กหรือพวกรูเทเนียมนะครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นอกจากนี้นะครับก็จะมีการผลิตเนยเทียมนะครับจากน้ำมันพืชนะครับโดยใช้นิกเกิลเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับซึ่งในส่วนของการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีข้อคำนึงถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะครับจะต้องไม่มีความเป็นพิษนะครับแล้วก็เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ สูงเกินไปนะครับในการใช้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญก็คือความยากง่ายนะครับในการแยกตัวเร่งปฏิกิริยาออกมาจากผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเราทราบกันดีว่านะครับเมื่อเกิดปฏิกิริยาเสร็จแล้วนะครับมันจะได้ สารตัวเร่งปฏิกิริยาออกมาในสภาพเดิมนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องแยกตัวเร่งปฏิกิริยาออกจากผลิตภัณฑ์ที่เราได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับเราก็จบไปแล้วครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับสรุปอีกทีนึงนะครับสรุปอีกทีนึงก็จะมีปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับก็จะมีสี่ ปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งความเข้มข้นนะครับซึ่งจะมีผลต่อ จำนวนอนุภาคของสารตั้งต้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การชนนะครับโอกาสในการชนต่างๆแล้วก็นำไปสู่อัตราการเกิดปฏิกิริยาที่สูงขึ้นถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะครับในส่วนของพื้นที่ผิวนะครับพื้นที่ผิวก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราทำให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ในปริมาณมวลที่เท่ากันเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ผิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโอกาสการชนก็สูงขึ้นนะครับทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็สูงขึ้นตามนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือยังไม่สุดท้ายนะฮะรองสุดท้ายก็คืออุณหภูมินะฮะอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะทำให้พลังงานจลน์เนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็สูงขึ้นตามนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวเร่งปฏิกิริยานะครับซึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาก็มีหน้าที่ที่สำคัญก็คือลดพลังงานก่อกัมมันต์นั่นเองทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาได้สูงขึ้นนะครับซึ่งมีความจำเพาะเจาะจงนะครับเมื่อทำปฏิกิริยาเสร็จแล้วก็จะได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับออกมาอีกเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็คือข้อสรุปคร่าวๆนะครับในส่วนของหัวข้อที่ แปดจุดสาม ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับก็ฝากลูกนักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม